ช่วยผมด้วยครับ พี่
เฮ้ย อะไรวะ
พี่พาผม
เป็นสมิง ผมก็จะแกล้งครับ
พี่พาผมกลับบ้านหน่อยลงมาช่วยผมหน่อยพี่
เนี่ยมึงกลัวไหม
ผมไม่กลัว
อ่ะ ไม่กลัว ไม่กลัวเนี่ย
ผมไม่อยากจับ
มันฟ้องแล้วนะแบบนี้
พี่พาผมกลับบ้านหน่อย
เว้ย
พี่ครับ
มึงก็ได้วนเวียนอยู่แค่ ใต้ห้างแหละ มึงไม่มีวันได้ขึ้นมาหรอก ไอ้สมิง เฮ้ย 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 ทุกคน มันทำ กองไฟมันดับไปหมดแล้วอะ
พี่ไฟพี่ดับแล้ว
มันขึ้นมาแล้วทุกคน มันขึ้นมา มันขึ้นมาใกล้นี่กูถีบแน่ทุกคนเฮ้ยทุกคน ผมขอวางกล้องไว้ก่อน ผมถีบมันก่อนนะทุกคน ลงไป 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 สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้ผมเองจะกลับไปที่ห้างนะ ซึ่งที่ผมจะกลับไปวันนี้ก็เพราะว่า ผมเนี่ยได้ยินมาว่ามีสมิงลูกเสือหรือเปล่านะ มาวนเวียนที่นี่เนี่ย แล้วนะ ก็วันนี้จะกลับไปพิสูจน์ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะวันนี้ ก็เลยเตรียมเสบียง มาพร้อมที่จะ ขึ้นมาที่ห้างนี้นะทุกคน และวันนั้นผมมาผมก็ได้เจอกับ พี่แฝดใหญ่นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่พี่แฝดใหญ่นะ เป็นสมิงทุกคน โอเคก็ทุกคนครับ เดี๋ยว คลิปนี้เนี่ยฝากพี่ๆทุกคนนะ คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคน โอเค พร้อมแล้วเดินทางกันเลยดีกว่าไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็ได้เดินทางมาถึงจุดตรงนี้ละ ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายมานะช่วงที่ผมต้องเดินเข้าป่า เลาะมาเรื่อยๆเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายนะ ผมจะถ่ายก็ตอนที่ผมเนี่ย มาใกล้ถึงห้างเลยนะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่เบื่อจนเกินไปนะ เกิดถ้าผมเดินทางเนี่ยถ่าย ที่จุดยังไม่ถึงเนี่ยก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเบื่อนะ ก็ตอนนี้ผมเองมาใกล้จะถึงจุดบริเวณที่เป็นห้างแล้วนะครับทุกคน ก็บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยนะวันนี้ทุกคนเพราะว่าอยู่ที่สูงมากๆนะ น่าเป็นเสียงพวก สัตว์ป่าหรือเปล่าทุกคนที่ ได้ยินเสียงมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะ ก็เป็นปกติของป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับทุกคน ตกใจหมดเลย ถุงขยะของใครไม่รู้นะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยว ผมรีบเดินทางต่อดีกว่านะครับทุกคน ถ้าถึงห้างเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดู นะครับไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึง ห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าห้างตรงนี้เนี่ยแข็งแรงนะ แต่ ทุกคนดูเตาดิ เตามันเริ่มจะ พังไปหมดแล้วอะ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวอันดับแรกผมเองจะขึ้นไปข้างบนห้างนะ ขึ้นไป ดูข้างบนด้วยว่ามีฟืนหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีอะไรเนี่ย ผมก็จะเอาขึ้นไปทีเดียวเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวยังไงเนี่ย ไว้พบกันตอนที่อยู่บนห้างเลยนะ ผมขอ เอาฟืนขึ้นไปด้วยนะครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ต้องบอกเลยว่าบนห้างเนี่ยไม่มีฟืนอะไรไว้เลยนะทุกคน มีแค่เศษเล็กๆน้อยๆนะ ไม่เป็นไรทุกคน ไหนๆเราก็มาแล้ว เดี๋ยวผมเองก็จะลงไปหาฟืนข้างล่างก่อน แล้วผมค่อยขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนนะ ตัวอะไรวะทุกคน ทุกคนเห็นตัวอะไรไหม เมื่อสักครู่มันวิ่งผ่านห้างไปหรือเปล่า สายตาจะฝาดนะทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอลงไปจากห้างนี้ก่อนเพื่อที่จะไปหาฟืนนะ ผมเองไม่สามารถที่จะเอาขึ้นมาพร้อมๆกันได้ทีเดียวนะครับทุกคน โอเค ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะ ว่าวันนี้ผมเองเนี่ยจะเจอกับ ไอ้สมิงลูกเสือมาวนเวียนที่นี่อีกหรือเปล่านะครับทุกคน โอเค ไว้พบกันตอนที่ผมทำอะไรเรียบร้อยแล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็หาฟืนมาได้พอประมาณแล้วนะ ไว้สำหรับก่อไฟนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมขอทำการก่อไฟสักครู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะรอดูด้วยนะว่าจะเห็นอะไรมาหรือเปล่าทุกคน ผมเองก็เจอมาแล้วนะไอ้สมิงลูกเสือเนี่ยเจอที่ วัดล้างบ้างเจอที่ บ้านยายปอบบ้างนะทุกคนแต่ที่ผมเจอมันที่บ้านยายปอบมันไม่เห็นผมนะครับทุกคน รอให้ไฟติดเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะครับทุกคนผมเองก็จะ ค่อยเอาฟืน ใส่เข้าไปเพราะว่าตอนนี้เหมือนมันจะ ให้มันติดไปก่อนนะ ถ้ามัน ใหญ่หรือมันติดเพิ่มกว่านี้ก็จะเอาฟืนที่ผมหามาได้เนี่ยสุ่มลงไปนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับว่า จะเจอพวกมันหรือเปล่าหรือมันจะออกมาจากนี้หรือนี่หรือตรงนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันจะมาตอนไหนผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เราต้อง ดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วก็ความปลอดภัยของเราด้วยนะครับทุกคน ที่ต้องก่อไฟไว้เพราะว่ามันกลัวไฟนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องหาเวลาว่างเนี่ยมาทำเตาใหม่นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เตาเหมือนจะ ชำรุดไปเยอะมากๆ แต่ตอนนี้ก็ยังพอที่จะ ใช้งานได้อยู่ เสียงนกก็ร้องดังมากๆเลยนะครับทุกคนที่ตรงนี้เนี่ย และอย่างยุงก็เยอะด้วยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมขอ ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงตอนนี้ผมจะขอผูกเปตรงนี้อยู่ข้างๆกองไฟเนี่ยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับทุกคน นะ โอเค ครับทุกคนตอนนี้ผมเองก็ได้ทำการผูกเปลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะขอ นอนพักตรงนี้ไปก่อนเรื่อยๆนะ เพราะว่า ผมเองจะ รอพิสูจน์ให้เห็นกับตาเลยว่าไอ้ลูกเสือนั้นมันจะมาที่นี่หรือเปล่านะครับ มีกองไฟกองหนึ่งก็อุ่นใจแล้วทุกคน ต้องบอกเลยว่าทุกคนที่ตรงนี้เนี่ย เป็นบรรยากาศที่ดีนะแต่ไม่น่ามีสิ่งพวกนี้เข้ามาปนเลยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆถ้าเรามาแบบ ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรพวกนี้นะ เรามาทีหนึ่งเราก็ต้องคอยระวังอะไรพวกเนี้ย นะครับ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนผมจะได้ยินเสียงเหมือน อะไรกำลังคุ้ยหากินอะไรสักอย่าง รอดูอีกสักแป๊บหนึ่งทุกคนถ้าเสียงมันมาใกล้กว่านี้ก็ต้องคอยระวังละตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนเพราะว่าเดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลนะ ไม่มีจุดไหนที่นั่งพักเลยเพื่อที่จะให้มาถึงนี่ไวๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอนอนพักสักครู่ทุกคน ผมคิดว่านะถ้าพวกมันเนี่ยได้กลิ่นควันไฟยังไงพวกมันก็ต้องมาที่นี่แน่ๆ ตอนนี้ขอพักก่อนช่วงระหว่างรอพวกมันมาที่นี่นะครับทุกคน เสียงอะไรวะ โอเคทุกคนผมคิดว่าผมก็หลับ ไปนานพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวผมจะตัดช่วงที่ผมนอนออกไปเนี่ย ด้วยนะเพราะว่ามันยาวมากๆผมรู้สึกว่าเกือบจะเป็น ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ ไม่เห็นมีวี่แววอะไรของ ไอ้ลูกซุงลูกเสือมาหาผมเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วกันนะครับไว้ผมเจอพวกมันเมื่อไหร่ผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนไป ทุกคน ได้ยินเสียงอะไรโผล่มาจากนี้ไหม นั่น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 เจอไหม
สวัสดีครับ
ลูกเสือนี่ว่ะ
สวัสดีครับ พี่
เฮ้ยอะไรวะ
ช่วยพาผมกลับบ้านหน่อย
กลับบ้านอะไร
ผมหลงป่า ลูกเสือมาด้วยกันผมหาย หมดแล้วเหลือผมคนเดียว
ใช่เหรอวะ
พาผมกลับบ้านหน่อยครับ ครับ
เฮ้ย มาขอกลับบ้านให้พากลับบ้านเฉยเลย
พากลับบ้านผมหน่อย อะไรครับพี่
ลูกเสืออะไรไว้ผมยาวขนาดนี้หมวกก็ไม่มี
ผมหลงป่าครับหลงป่าหลายวันแล้ว
หลงป่าอะไรวันผมมึงยาวขึ้นขนาดนี้เหรอวะ
ผมไว้ผมยาวพี่ พาผมกลับบ้านหน่อย ลงมาช่วยผมหน่อยพี่
มึงกลัวไฟไหมมึงกลัวไฟไหม
ผมไม่กลัวพี่
กูไม่เชื่อ จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสมิง ผมก็จะแกล้งทำ
พี่พาผมกลับบ้านหน่อยลงมาช่วยผมหน่อยพี่
เนี่ยมึงกลัวไหม
ผมไม่กลัว
อ่ะไม่กลัว จับให้กูดูดิ แล้วมึงถอยออกทำไมนั่นน่ะมึงไม่กลัวเนี่ย
ผมไม่อยากจับ
นะ มันฟ้องแล้วนะแบบนี้
พี่พาผมกลับบ้านหน่อย
บามอยู่ไหนมึงบอกกูมาดิเดี๋ยวกูบอกทางออกให้มึง
จับไม่ได้พี่ลงมาช่วยผมหน่อยครับ
อาการแบบนี้นี่เรียกกูลงจากห้างนี่กูรู้แล้วว่าพวกมึงเป็นสมิง มึงอยากกินอะไรขนาดนั้นวะ เริ่มออกลายแล้วเริ่มออกลายแล้วมึงอะ
พี่ ลงมาช่วยผมหน่อยพี่
เนี่ยกูว่าช่วยมึงไงช่วยมึงไปไกลๆแล้วไง ออกจากตรงนี้ไง
พี่ลงมาช่วยผมหน่อย
มึงอยากขึ้นมานะมึงขึ้นมานี่มึงมีหวังนะมึงเละแน่กูบอกไว้แค่นี้
พี่พาผมขึ้นไปได้ไหม
มึงอยากขึ้นมาเฮ้ย มึงขึ้นมานี่กูถีบส่งมึงเลยอะมา มึงอยากขึ้นนะเว้ย
พี่ครับ
มึงก็ได้วนเวียนอยู่แค่ ใต้ห้างแหละมึงไม่มีวันได้ขึ้นมาหรอกไอ้สมิง
พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่
เฮ้ยทุกคน มันทำ กองไฟมันดับไปหมดแล้วอะ
พี่ไฟพี่ดับแล้ว
เฮ้ย ทุกคน
ลงมาให้ผมช่วยไหม
มึงอย่าขึ้นมามึงทำอะไรของมึงลงไปเนี่ยมึงรู้ตัวป่ะเฮ้ย
ไฟพี่ดับหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงจะเขย่าเฮ้ย
อ่า พี่ไฟพี่ดับหมดแล้ว
แม่ง
เอาไงดีล่ะพี่
เสียงมันเปลี่ยนแล้วเสียงมันเปลี่ยนแล้ว
ลงมาติดไฟใหม่ไหม
กูไม่ลงไปไหนทั้งนั้นมึงอย่า มึงทำแบบนี้นะ มึงขึ้นมามึงก็ไม่รอดเหมือนกันนะกูบอกไว้แค่นี้แหละ โอ้สมิง
พี่เอาไงดี นี่ครับ
อย่านะเว้ย ไฟกูไม่มีแล้วตอนนี้มึงอย่าเขย่าเฮ้ย
ผมมาเอาไฟใหม่ดิ
เหยียบไว้นะ กูไม่ลงไปก่อใหม่อะไรทั้งนั้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยแม่งทำไฟตกไปหมดเลยทุกคน
ฮ่าฮ่า
เตาก็ยิ่งไม่สมบูรณ์มันทำแบบนี้เนี่ย ผมมีหวังไม่รอดแน่นะ ก็ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมจะหาวิธีก่อไฟของผมให้ได้นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าขึ้นมาเฮ้ย มันขึ้นมาแล้วทุกคน มันจะขึ้นมา ว้ามันขึ้นมาใกล้นี่กูถีบแน่ทุกคนเฮ้ยทุกคนผมขอวางกล้องไว้ก่อนผมถีบมันก่อนนะทุกคน ลงไปลงไปลงไปมึงอย่าขึ้นมา ลงไปไปไป ไป ทุกคนผมถีบมันลงไปแล้วนะผมไม่ให้มันขึ้นมาเด็ดขาด ที่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ก็เพราะว่าถ้าผม ถือกล้องไว้ด้วยเนี่ย คงจะ ไม่ได้นะ วิ่งมาแล้วทุกคน วิ่งไปนู้นละวิ่งไปนู้นละ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวหาวิธีก่อไฟก่อนนะตอนนี้ ถ้าไม่มีไฟเนี่ยไม่ได้เลยนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะทุกคนผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ ทำเตาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนไป